ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลพบุรีนำคณะลงพื้นที่เยี่ยมนักเรียนทุนในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและนักเรียนทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางสุวจี สิริปัญโย ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลพบุรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี นำคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนักเรียนทุน ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และนักเรียนทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้า เพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคณะกรรมการทุนการศึกษาของมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ประจำจังหวัดลพบุรี เหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ โดยจังหวัดลพบุรีมีกำหนดการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมนักเรียนทุนในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวนหนึ่งรายและนักเรียนทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์จำนวน ยี่สิบเอ็ด รายในระหว่างวันที่ สิบหก สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สามสิบ และ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในครั้งนี้เป็นวันสุดท้ายมีกำหนดการเยี่ยมเด็กนักเรียนทุนในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรีและอำเภอบ้านหมี่อีก สี่ ราย ประกอบด้วยนายสิทธิกรสังหรณ์และนางสาวนันทิดาเยอะมาซึ่งเป็นนักเรียนทุนในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีหลังจากนั้นคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนักเรียนทุนเดินทางไปที่บ้านของนายพงศดุมหวานจันทร์หมู่ที่เก้าตำบลบ้านชีอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีและเด็กหญิงปรีชยาโฉมงามหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลบ้านชีอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีโดยได้มอบเงินช่วยเหลือถุงยังชีพและการช่วยเหลือแก่ครอบครัวรวมถึงแนะนำเรื่องการใช้ชีวิตการไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและด้านการศึกษาให้กับเยาวชนในการดำเนินชีวิตอีกด้วยครับ